วันนี้ครับนายกอุ๊งอิ๊งนะครับซึ่งได้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปแล้วเนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญได้รับนะครับคำร้องให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แต่วันนี้ครับนายกอุ๊งอิ๊งนะครับในฐานะรัฐมนตรีวัฒนธรรมนะครับได้ไปตรวจเยี่ยมศูนย์พักพิงนะครับผู้อพยพหนีไปทาง สู้รบกันระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ใจร้ายครับใจร้ายไหมพี่น้องก็เลยในคลิปเอาเองนะครับ หน้าที่เจ้าบ้านนะครับเจ้าขับเชิงนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับมานั่งรอนายกอุ๊งอิ๊งครับ เพื่อจะสื่อสารความเจ็บปวดในใจครับที่เจ้าบ้าน เจ้าใจแดนนะครับติดเกตใจแดนนะครับต้องเจอปัญหา แต่กลับโต๊ะนายกเมินเฉยนะครับไม่ฟัง ก่อนตีตชด.นะครับ ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับพยายามก้าวมา บุกรวบนะครับเพื่อให้ออกจากพื้นที่ นี่คือความจำใจของพี่น้องเจ็ด ชายแดนนะครับที่ต้องตุกระต้มลำบากแล้วต้องมาเจอกับนายกแบบนี้ไปดูคลิปครับ
นายกครับเมื่อกี้มีตชดพยายามที่จะบุกรวบประชาชนนะครับท่านนายกอยากจะ ท่านนายกครับเมื่อกี้ตชดพยายามบุกรวบประชาชนที่จะมาพบท่านนะครับ
ค่ะ
เอากล้องเขานี่
พี่รู้สึก ตื้นตันใจที่เขามานะคะแต่คนโคกเองคนชายแดนแท้ๆเนี่ย คนชายแดนแท้ๆนี่น่ะเจ็บปวดมากกับคำพูดคุณอุ๊งอิ๊งนะคะรู้สึกว่าการกระทำของเขาล่าช้าน่ะคนไทยต้องไม่ตายฟรีค่ะทำแบบนี้มันเจ็บปวดทั้งคนประเทศไทยทั้งหมดเลยไม่ว่าคนชายแดนนะคะพี่อยู่กับเชิงพี่เจ็บปวดกับการกระทำของเขามากขอให้คุณอุ๊งอิ๊งคิดให้ดีนะคะว่าการกระทำทุกอย่างมันกระเทือนประเทศที่เห็นอยู่ขอบคุณมากค่ะพี่อยากพูดแค่นี้จริงๆไม่งั้นพี่จะร้องไห้ขอบคุณมากค่ะทุกคน
การกระทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเราเจ็บปวดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนเห็นอยู่ใช่ไหมคะ ทุกคนเห็นอยู่ว่าเขาทำอะไรไว้ชาวบ้านทุกคนฝากบอกทุกคนบอกคุณอุ๊งอิ๊งเลยว่าพวกเราเจ็บปวดแต่พวกเราไม่รู้จะทำไงเพราะพวกเราแค่ตาสีตาสาเท่านั้นเขาเป็นผู้นำอยากให้ทุกท่านนะคะทุกท่านน่ะเป็นกระบอกเสียงให้เราด้วยเถอะค่ะ
สื่อสารได้ไหมครับว่าอะไรที่เราเจ็บปวดมากตอนนี้
ว่า ไม่ใช่เฉพาะเราอย่างเดียวคนทั้งประเทศที่เห็นอยู่นะคะพี่เป็นแค่คนคนหนึ่งพี่อยากจะบอกคุณอุ๊งอิ๊งนะคะว่าอย่าทำแบบนี้เลยผลประโยชน์น่ะใช่ เราเข้าใจแต่หันมาดูประชาชนเราหน่อย อย่าทำแบบนี้คือการที่เขาทำอะไรอยู่ทุกคนรู้นะคะ
ประชาชนพี่ทหารครับ
อยากให้นายกทำอะไรคะ
ประชาชนพี่
เปิดใจเข้าใจ
ไม่งั้นผมจะตัดเข้าสดนะพี่
ประชาชนด้วยค่ะว่าพวกเราเจ็บปวดจริงๆ
พี่ครับแต่เขาปฏิเสธว่าไม่มีผลประโยชน์หรือ
ประชาชนเป็นเสียงประชาชนอยู่พี่
เขาปฏิเสธได้ค่ะเขาปฏิเสธได้เลยแต่พวกเรารู้เห็นแต่พวกเราพูดไม่ได้ นะคะพวกเราพูดไม่ได้จริงๆขอเถอะค่ะคิดใหม่ทำใหม่เพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนของคุณเอง
ทำงานครับพี่ทำงานอยู่
ค่ะ
ทำงานอยู่พี่
ค่ะขอบคุณมากค่ะทุกท่านขอบคุณค่ะฝากกระบอกเสียงพี่ พี่มาจากคนกาบเชิงแท้ๆ จะดันผมทำไม ขอบคุณมากค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณขอทุกท่านช่วยพี่ด้วย ประชาชนด้วยนะ เป็นกระบอกเสียง
ผู้ได้รับผลกระทบ
พี่อย่าดันพี่ ไม่ดันอะไรพี่ดัน
เขาจบแล้วพี่ ใจเย็นดิ เขาจบแล้วพี่เขาจบแล้ว
เขาแค่อยากพูดพี่ พี่จะอะไรกันนักกันหนา
คนนะคะพวกเราเจ็บปวดจริงๆ
ค่ะอันนี้อ้อนวอนวิงวอนเลยใช่ไหมครับ
วิงวอนค่ะบอบอให้พี่พูดภาษาเขมรไหมคะ
พี่ค่ะ
พี่อย่าดันดิพี่อย่าดัน
ให้ประชาชนด้วย
นี่ประชาชนพูดอยู่พี่
ไม่นั่นดันมาจากทางนู้นเลย
ไม่ผมเห็นพี่ดันอยู่คนเดียว
เขมรได้
มาพี่ออกไปเถอะออกไปเลย
บอบอ อิงอิงนะก็ไม่เทินจังนะโอนโอนเทินจังนะ
ไม่พี่นักข่าวใจเย็นอยู่แล้วพี่
ชื่อจังนะโอนประชาชนทุกคนเจ็บปวดกับการกระทำของคุณที่ผ่านมามากนะคะขอให้เปลี่ยนใจเปลี่ยนความคิดเถอะค่ะ นะคะผลประโยชน์นะเราไม่รู้อะไรหรอกแต่ประชาชนขออยากอยู่อย่างสงบสุขจริงๆค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับพี่ เดินทางปลอดภัยครับ
เขาเสร็จแล้วเขาก็ออกไม่ได้ยากหรอกไม่ต้องด่า
ความเจ็บปวดความในใจที่ได้ระบายนะครับและจะมาตามนายกครับแต่นายกเมินเจ้ยนะครับ นายกคงจะรู้ดีนะครับว่าเป็นตัวตนเองนะครับในการจุดชนวนในครั้งนี้นะครับคงจะปฏิเสธไม่ได้แต่นายกเลือกจะเดินหนีและก็ไม่ตอบนะครับพี่น้อง